สาย YouTube สายพอเพียง ตอนนี้มาดูการปลูกมันสำปะหลัง ผสมมันเทศแครอท การปลูกนี่ก็ นี่เป็นร่องของมันแครอท อันนี้วิธีการปลูก ก็ปักมันสำปะหลัง นี่ ใกล้ๆ กับมันแครอท ปลูกหนึ่งได้สอง นี่ ปลูกหนึ่งได้สอง ตอนนี้หลวงตามิตร หลวงตาทงของเรากำลังทำการขุดหลุม ขุดหลุม เหงื่อไหลไคลย้อย นี่ก็หลวงตามิตร นี่ก็สวนกล้วยพอเพียงทางทิศใต้ของวัดป่าสนน้อย นี่ก็หลวงตาทงกำลังขุดหลุม เพื่อจะวางมันสำปะหลัง นี่ก็การวางมันสำปะหลัง นี่ก็หลวงตาทงกำลังขุดหลุม อันนู้นก็เป็นแปลงไม้ ตรงนี้เป็นที่ว่างก็เอามันสำปะหลังมาลงหน่อยหนึ่ง นี่ก็เป็นสวนกล้วย ตรงข้างหน้าก็เป็นมันแครอท จะปลูกผสมกับมันสำปะหลัง สาย YouTube สายผสมผสาน สายพอเพียง นี่ก็แปลงกล้วย ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้ร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ จ้า